เจ้าเสนกสี่เท่าสารพัดพิษก็ยับยั้งตามเคย นี่ต่อมาก็เป็นเรื่องวินิจฉัยเรื่องได้กลุ่ม หญิงเจ้าของไร่ฝ้ายคนหนึ่งเก็บฝ้ายจากไร่มาเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็เอาด้ายมาปั่น พันกับเมล็ดมะพร้าวทำให้เป็นกลุ่ม แล้วก็เดินทางจะกลับบ้าน <coughs> ก็เดินทางจะกลับบ้านพอมาถึงสระปกรณี ก็คิดว่าควรจะอาบน้ำเสียก่อนจึงเอาผ้ามาวางไว้ที่ขอบสระ เอาด้ายกลุ่มวางไว้บนผ้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ลงอาบน้ำขณะนั้นก็มีหญิงคนหนึ่ง เห็นด้ายกลุ่มก็นึกอยากจะได้ จึงได้พูดว่าแหม ด้ายนี่ดีจริงๆนะ นี่ เจ้าของอยู่ในน้ำนี่ แล้วก็หยิบใส่พกเดินไปเฉยๆหญิงเจ้าของเห็นดังนั้นจึงได้รีบ ขึ้นจากสระน้ำแล้วก็ผัดผ้าวิ่งตามหญิงขโมยไป ดึงผ้าไว้แล้วก็ถามว่านี่ เธอ จะได้กลุ่มข้าไปทำไม เธอและเองก็ไม่ทราบคือโกรธอาจจะเองก็ได้ หญิงขโมยก็เถียงว่านี่เอ๊นี่แม่คนนี้นี่มาโตจริงๆนะ ไอ้นี่มันได้ของแกมาเลยนะ ถ้าได้ของแกมันก็อยู่ที่แกนี่มันได้ของข้า นี่แกเสือกจะมายื้อมาแย่งมาหาว่าฉันเป็นขโมยนะดีไม่ดีเดี๋ยวมีเรื่องอ่ะ น่ะเอาแล้วสิแกเป็นนักเลง เป็นนั้นว่า ก็เถียงกันทะเลาะกันอีกครั้นี้สงครามวาทะก็เกิดขึ้น ท่านมโหสถกำลังเล่นอยู่มโหสถยังเรียกหญิงทั้งสองมาถาม ว่าแล้วจึงถามหญิงที่เป็นขโมยก่อน ว่าเจ้าพันได้น่ะมีอะไรอยู่ข้างใน นี่การตัดสินนะ หญิงขโมยก็ไม่รู้นี่ก็ตอบส่ง ว่าไอ้ด้ายเนี่ยมีเมล็ดฝ้ายอยู่ข้างในเจ้าค่ะ ฉันไม่ถามหญิงที่เป็นเจ้าของ หญิงที่เป็นเจ้าของตอบว่าฉันมีเอามาเม็ดมะพร้าว เอาไว้ข้างในเป็นแกนอยู่ข้างใน มโหสถจึงได้คลี่ด้ายออกก็เห็นเม็ดมะพร้าวอยู่ข้างในหญิงขโมยสารภาพผิด ว่านางเป็นคนขโมยบรรดาประชาชนก็โห่ร้องสรรเสริญว่ามโหสถบัณฑิต